างว่า ฟังแต่เสียงก็ คนก็ฮู้แล้วพี่น้อง ว่าแก่นหรือบ่แก่น ตำไปบักจกเด่นกิ้งกิ้งโลดพี่น้อง นี่จังสิฮู้ตัวว่าแก่นบ่แก่นพี่น้องเนาะ เอ้อ เอาน้ำลงจักหน่อยก่อนจังสิก้นได้ ต้องเอาน้ำมาก่อนจังขุดได้ ต้องจะละขุดจอกจอกแก๊กแก๊กคอยเอาน้ำมาเอา ดินมันแข็งแห้ง ครับ ก้นกระดังกิ้งกิ้งต้องเอาน้ำแช่ก่อน นี่ครับ ดินมันแข็งแห้ง ต้องเทน้ำใส่ก่อน จังสิคอยขุดลงขุดก็ ขุดได้เทละจอกเทละข้อมือก็ว่าได้ พี่น้องเอ้ย ดินเตียนแห้งโพด นี่ล่ะขนาดแช่น้ำไว้ปานนี้ก็ยังแก่น พี่น้อง ฟังได้เสียงบกจกก็ฮู้แล้วพี่น้องเอ้ยว่าแก่นบ่แก่นตัว ขนาดเอาน้ำแช่ไว้เด้นี่ จอกลงได้ทีละข้อมือ อ่ะ นี่ครับ เฮ็ดจังได้ได้เนาะเฮา เครื่องมือมีแค่บกจก กับแห้ง อ่ะ